เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเก็บถั่วฝักยาวนะคะ ในส่วนของแปลงนี้จริงๆแล้วเราจะไว้เป็นเมล็ดพันธุ์เนาะแต่วันนี้เราจะเก็บเอาไปผัดพริกแกงก่อนนะ
ครับ
นี่เมล็ดพันธุ์เราแบบใหญ่ยาวมาก ก่อนหน้านั้นเราก็เก็บไปหลายฝักแล้วนะคะ เพื่อทำเป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยยาวมากจริงๆดูดิ
อืม ยาวมากเลย ตอนนี้เราโอ้ยาวประมาณหนึ่งช่วงแขนนะครับ
เออยาวมากเลย
ตอนนี้เรามีแค่โรงเดียวนะครับ เนี่ย โรงเดียวก็ยาวประมาณนี้
เนี่ยหมดเลย
ขนาดปลูกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ยังมี
นี่ดูดิ
ศัตรูพืช มีแมลง มีหนอนเนี่ย
มันมาเจาะหมดเลยดูดิเห็นไหม
นี่น่าจะเป็น หนอนพวกเพลี้ยนะครับ เนี่ย แต่ผักที่เราปลูกเองสีเขาจะสวยมากเลยนะครับ
โอ้ยเนี่ย
เคยไปซื้อตามตลาดสีออกดำๆ
มันก็จะเป็นสีแบบเขียวอ่อนนวลนะสวยมาก เนี่ยทิ้งไว้จนใหญ่แล้วจริงๆว่าจะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์นะแต่ว่าเอาไปผัดก่อนก็ได้
อืม นี่ วันนี้เราจะเก็บไปบางส่วนนะครับ เพราะว่า บางส่วนที่เราเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นี่อย่างตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่
ฝักยาว
ฝักยาวๆข้างใน
ๆนี่มีตะเข็บด้วย
ยาวมากนี่ยาว ก็เป็นเมล็ดพันธุ์เก็บไปแล้วบางส่วน ที่เหลือไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ก็ต้องก็ต้องเพิ่มอีกเนาะ
อืมเดี๋ยวต้องเยอะ
เพราะว่า อันนี้เป็นโรงแรกเราจะขยายเมล็ดพันธุ์ให้มันเยอะหน่อย อันนี้ก็ให้อ้ามเป็นคนเก็บไปก่อนนะครับ
ๆเนี่ยดูไหม
เฮ้ยไอ้ลูกนี้ที่เป็นลูกเล็กข้างบนนี่เก็บเลยเนาะเล็กๆนี้เราต้องเก็บเลย
ถ้ามันไม่โตเนี่ยมันจะมีแบบว่าลูกที่มันไม่โตก็สับ
อืม อ่ะ นี่ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูการเก็บ ถั่วฝักยาวที่ปลูกเองนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปผัด
ปลูกแบบอินทรีย์นะ
พริกแกงใส่เนื้อไก่นะวันนี้
จริงๆมีแต่รอยเลย
อืม เนี่ย
ผ่านศึกสงคราม
แต่ถ้าพูดกันตามตรงก็คือเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ
อืม
ปลูกผักกินเองก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ใช่ เนี่ยใหญ่ๆเหมือนอย่างนี้ นี่เหมือนนี้ครับ ไซส์ประมาณนี้นี่คือ กำลังอร่อยเลย
เนี่ย ต้องขยายโรงปลูกเยอะเลย
เนี่ยนี่เอานี่ด้วยนี่ โดนแทะตรงขั้ว
ก็เอาเลยเด็ดเด็ดได้ไหม
สองอันนี้เอาไหม นี่มาดู
เล็กแล้วเหรอ
เห็นไหม
อันนี้อันนี้เหรอ
นี่เอาไหมดูอันนี้เอาเลยตรงขั้วเห็นไหม
โอ้เล็กแล้ว เออเนี่ย
ตรงขั้วโดนเจาะ น่ะเห็นไหม
ตัวนี้แหละคือปัญหาของการปลูกถั่วอินทรีย์
นี่ ใช่เนี่ยเดี๋ยวตรวจสอบเอาเองนะครับมันสังเกต
เนี่ย ปลูกถั่วอินทรีย์มันก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละ
อืม
ไปเอาเลย
แต่มันจะมีผลดีมากกว่าผลเสียนะ เพราะว่าอย่างแรกเรารู้สึกดีมากๆ
ปลูกให้มันเยอะมันจะได้กินไม่ทัน
นี่จะพาเพื่อนๆมาดูอีก เราขยายเพิ่มแล้วนะครับ ไม่ได้ปลูกแค่โรงเดียวนี่ ตัวนี้ก็ เริ่มโตแล้ว อีกโรงนึงแล้วฝั่งนี้อีกโรงนึงอ่ะ เอาได้ เก็บถึงไหมเฮ้ยหมุนได้เลยเหรอ
ใช่แค่หมุนปลายก็ได้แล้วเนี่ยตัวนี้ก็โดนเจาะเหมือนกันดูดิข้างบนอ่ะ
เก็บเลยเนาะ
อืมมันจะไม่โตแล้ว
อันนี้เทคนิคการเก็บของอ้ำก็คือการหมุน
หมุน
สูงแค่ไหนก็คือหมุนจากด้านล่างก็จะหลุดเลยครับ
ใช่เราหมุนจากด้านล่างมันก็จะหลุดขั้ว
หมุนให้ขั้วเขาขาด
นี่นี่ก็โดนเหมือนกันเนี่ยโอ้
ถ้าโดนแล้วเขารีบๆก็คงต้องเก็บเลย
เนี่ยหมดเลยเนี่ย มันจะโตไหม ไม่โตแล้ว
ไอ้นี่มันคือ ไอ้หนอนที่มันมากับมดที่เอามาเลี้ยงใช่ไหมมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ
ใช่ มันคล้ายบุ้ง
วันนี้ก็ได้มากำหนึ่ง
เดี๋ยวไปผัดเนาะผัดพริกแกง
ถ้าขายจริงๆเนี่ยกำนี้ก็ประมาณเท่าไหร่สิบบาทแล้วนะ
ยี่ ยี่สิบบาท
ไหม มันตกฝักละบาทนะครับ เพราะว่า
ถ้าเป็นอินทรีย์มันก็จะอีกราคานะ
ถ้าซื้อไปซื้อตามร้านค้าเขาจะขายเก้าฝักสิบบาท เคยซื้อมาแล้ว แต่ว่ามันจะไม่ใช่สีแบบอ่อนนี้นะครับ มันจะเป็น
มันเป็นสีเขียวเข้มๆเนาะ
อืมแล้วสภาพเขาแบบเยินมากอะแต่ยังไงก็ต้องซื้อเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ปลูกเองอะไรนี่เก็บยังต้องซื้อ
ไม่ นี่ยังไม่แห้ง อันนี้ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะ
อันนี้คือที่เราเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ ยาวมาก
ใช่ เป็นถั่วอินทรีย์ที่แบบ
ประมาณหนึ่งช่วงแขนกันนะครับ
ยาวมาก ไป เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวเช้ากันนะคะ
ไป
เพราะว่าเช้านี้เรายังไม่มีกับข้าวเลย
ก็จะเป็น ผัดพริกแกงถั่วใส่ไก่นะครับ
เฮ้ยดีจังเนี่ย มาเดินเก็บถั่วเองแบบนี้ดีมากเลย
อืม